หน่อย
ขวาสุดเลยครับ
เดี๋ยวพี่เนผมว่าเป็นการแนะนำที่ธรรมดาไม่ได้
ยังไง
เอาอลังการหน่อยแล้วก็แนะนำแบบ
เออเออเออมามามา
อ่า step ได้ไหมอ่ะ
มิดแกนมิดแกน
ขอหนึ่ง step ได้ไหมอ่ะ
มา
มิสแกนมิสแกนมิสแกน
แกขอแบบแนะนำตัวแนะนำตัวแบบพิเศษเออ
มิสแกน
อ้าวอ้าวอ้าว
โอ้ยแค่นี้เองเหรอโอ้ยไม่เอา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 แค่นี้อะ
สามชาดีกว่าให้เขาเต้นดีกว่า เฮ้ยเฮ้ย เยอะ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เต้นไปด้วยพูดชื่อไปด้วยว่าชื่ออะไร
สวัสดีครับ
ครับผม
ผมน้องฝ้ายนะฮะ
เฮ้ย
ยังไงต่อครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ยังไงอีก
ยุทธชัย
ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
เฮ้ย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  เป็นไปไงวะ
โดนแน่นอนเลยโดนโดนแน่นอนเลย
ไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุดเอาคนต่อไปคนต่อไปไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุด
ผมชื่อเบสผมชื่อเบส
เฮ้ยกูร้องเลย
โอเคโอเค
อย่าแย่งซีน
น้องชื่อเบสน้องชื่อเบส
น้องชื่อบรรจง
นี่นี่
โอ้โห
โอ้ยอ้าวต่อไปมาเลย
อะไรน้องชื่ออะไร
ไอ้ที่นี่ เรื่องคอขาดบาดตายมึงให้เด็กกู
น้องชอบวิ่ง
เดี๋ยว
ขอโทษที
น้องชื่ออะไร
เฮ้ย
น้องชื่ออะไร
น้องชื่อหมีภู
อำนาจเจริญกูยังไม่เคลียร์นะ
โอเคโอเค
เอาน้องชื่อปาล์มเอาน้องชื่อปาล์มมาชอบทำท่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยชอบทำท่าอย่างเงี้ย
น้องคนต่อไปน้อง
อ่า โอ้โห น้องเป็นไส้เดือนใช่ไหม
ในพุงในพุงในพุง
ไส้เดือนไส้ตูด
น้อง
ชื่อแนนซี่น้องชื่อแนนซี่ชอบทำท่าอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยทำแล้วสบายใจดีทำแล้วสบายใจดีทำท่าอย่างนี้สบายใจจังน้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไรน้องชื่อ
น้องชื่อคุกชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
ใช้บ่อยใช้บ่อยท่านี้ใช้บ่อย
ใครครับ
ไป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 
ไปอีกไปอีกไปอีก
ยังเหลือ
ไปอีกยังมียังมีหนู
ต่อแถวไปดิไปดิ
ไปอีกไปอีกไปอีกไป
ต่อไปต่อไปต่อ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาดิ
เฮ้ยเอา
น้องชื่อบุ๊กน้องชื่อบุ๊กน้องชื่อบุ๊กชอบทำท่าเงี้ยเงี้ยชอบทำท่า
เฮ้ย
แล้วสบายใจดีอ่ะ
คนต่อไปคนต่อไปคนต่อไป
น้องไข่ดาวเฮ้ย
ไม่ใช่ บูลลี่วะ
น้อง
ชื่ออะไรเอาน้องชื่ออะไร
ไอ้
น้องชื่อเป๊กน้องชื่อเป๊กชอบตังใต้ ทำอะไรอ่ะท่าอะไรอ่ะ
อ๋อทำกับข้าวทำกับข้าว
ต่อไปต่อไปต่อไปอ่ะ
ใครดิใครใคร
ไปเดี๋ยวยังยังยัง
น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไรน้อง
คุณคุณชื่ออะไรแล้ววะ
ชื่อเนชื่อเนเน
ชื่อพี่โต้งชื่ออะไร
พี่โต้ง
น้องชื่ออะไร
อย่าพูดดิ
น้องชื่อเนทบจำไทย
โอ้โห
มาว่ะมาว่ะ
เดี๋ยวคนเดียวเดี๋ยวคนเดียว
ไปอีกรอบ
ผมผมขอท่าประจำหน่อยท่าประจำหน่อย
โอเค
ท่าประจำประจำ
อะไรชอบทำท่า
อย่างนี้ชอบอะไร
เอาเอาไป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 
พาเต้นด้วยพาเต้นด้วยพาเต้นด้วย
น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไร
โอ้โหน้อง
พี่ใครมันพูดไม่ได้นะพี่
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ครูเบียร์ครูเบียร์
คนสุดท้ายคนสุดท้ายน้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไร
น้องชื่อเบียร์ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
โอ้โห
ทำท่า
ยังไงโอ้โหอย่างนี้
ทำแล้วสบายใจดีทำแล้วสบายใจดีทำท่าอย่างนี้สบายใจจ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาอีก
เอาอีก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 
หอมเลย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 ยังไง
เดี๋ยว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 
ใครมีมะกรูด
มาแลกมะนาว
มีลูกสาว
มาแลกลูกเขย
มีอะไรกันไม่รู้เหรอลูกเขยตาลา
ช่วย
โอเค
เอาเนี่ยเนี่ย
ถือว่าสาวเสร็จแล้วนะฮะ
หมดพลังหมดพลัง
โอเคนะครับสำหรับตอนนี้เราเรียกว่าเป็นน้ำจุ่มนะครับ
น้ำจิ้ม
พี่นี่เอาเฮตลอดเลย
ถ้าไม่มีกูมึงก็เงียบนะเนี่ย